เงินนะครับ
หมดแล้ววันนี้ได้ล้านกว่าบาท
โอ้โหได้ <laughs> ได้ล้านกว่าบาท พ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันช่วงเย็นๆนะครับมืดๆน่าจะทุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาเดินลอดตลาดว่าวันนี้มีอะไร เหลือบ้างนะครับแต่ละร้านว่าขายดีกันไหมเดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าตลาดนะครับยามเย็นโอ้ วันจันทร์นะครับ ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสบรรยากาศดีมากเลยครับ พามาเลาะ อันนี้ก็ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ มาดูหน้าตลาด วันนี้เดิน เดิน ซอยที่ เอาซอยไหนดีเลือก เอาซอยไหนดีครับ เดี๋ยวพาเดินซอย ซอยแรกแล้วนี่แหละครับ ไหนๆก็เริ่มที่ซอยหนึ่ง ร้านลอตเตอรี่ไม่มา ในร้านพี่โบ เดี๋ยวพี่โบพรุ่งนี้จะมาถ่ายนะพี่โบ อันนี้ร้าน ร้านพี่นกเอี้ยงนะครับพิซซ่าซาบะอ๋อวันนี้ขายดีหมดแล้ว หมดแล้วโหเกลี้ยงเกลี้ยงไปเลยครับ ขายดีมาก จะเก็บร้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน คลอนด็อกนะครับนี่ก็จะนี่ก็หมดเหมือนกันหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ววันนี้ขายดีกันทุกคนเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้า อันนี้น่าจะหยุด อันนี้น่าจะหยุด อันนี้ผลไม้โอ้ผลไม้ก็เรียกเกลี้ยงแผงแล้วครับ พาเดินเลาะเล่นนะครับ เลาะช่วงเย็น มาดูว่าพ่อค้าแม่ค้าขายเป็นแบบดีไหมครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นร้านพี่ยัน วันนี้จะส้มเยอะนะครับ วันนั้นทับทิมหมดแล้วส้มเยอะ วันนี้ร้าน หมูย่างนมสด ร้านป้านะครับ อันนี้ซาลาเปาเด่นซาลาเปานะครับที่เคยมาถ่ายลงไปแล้ว วันนี้วันนี้ก็ขายดีนะครับจะหมดแล้ว อันนี้ทอดเพิ่มแน่เลย เนี่ยเห็นไหมขายดีก็ทอดเพิ่มแล้วนะครับทอดมัน อันนี้ทอดมันอร่อยอร่อยนะครับ ของผมแหละครับ หมดแล้วครับ นี่ อันนี้ทอดขึ้นรอบรอบรอบที่สองรอบเก็บตกมิดไนท์นี่หมูปิ้งนมสดไม้ใหญ่มากนะครับ ไม้ละสิบสามบาทครับนี่ใหญ่ อืมอันนี้ทอดมัน นี่ ไข่เค็มใช่ครับร้านไข่เค็ม เอ่อนี่ก็ อันนี้ร้าน ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นวันนี้หยุด อันนี้ร้านยายครับ ร้านป้า ขนมปัง สดนะครับ ขนมปังแป้งสดกระจายใกล้ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกนิดเดียว
ใกล้จะหมดแล้วสิ
<laughs> ยายบอกว่าใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดความอดทนนะครับ <laughs> นี่ยายเราบอกใกล้จะ
ก็เก็บตังค์ไปใช้หนี้หมด
อ๋อคนก็เก็บตังค์ไปใช้หนี้หมดนะยาย
หนี้หวยเหมือนยายเลย
อ๋อพรุ่งนี้หวยออกกับเก็บตังค์ไปใช้หนี้หวย
ไอ้หนี้หวย
ครับอันนี้เป็นร้านชำ ร้านป้าอู๊ดนะครับของชำนี่ ร้านน้ำร้านมีทุกอย่างครับเครื่องดื่ม อันนี้ก็ร้านข้าวสาร พี่เจี๊ยบนะครับข้าวสาร โอ้ผลไม้ก็จะหมดแล้วนะครับข้าวแต่ข้าวยังไม่หมดนะครับยังมีเยอะเลยครับข้าวมาซื้อได้เลย นี่ ผลไม้หมดแล้ววันนี้ขายดี เออ นี่เหลือเหลือแค่นี้ ขายดีกันอันนี้ก็ไก่ต้มน้ำปลา ไก่อบโอ่งไก่ต้มน้ำปลานะครับนี่ อ๋อนี่เมนูใหม่ไก่อบโอ่ง นี่ อันนี้ก็จะหมดแล้วครับ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ขายดีกันทุกคนครับ นี่โอ้นี่อันนี้ก็เกลี้ยงแล้วครับ เหลือแต่แผงครับ นี่ ร้านโตเกียวเนยกรอบ หมดแล้วครับ นี่ก็หมดแล้วครับของป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเต้าถึงนะครับ นี่หมดแล้วเหลือแค่ถาด
ขายดีขายดิบขายดี
โอ้ ลุงรับจ้างล้างของ <laughs> นี่ไงถ่ายแล้วครับลุงลุงรับจ้างล้างของ ขำๆช่วงเย็นๆพาเดินดูตลาด ช่วงเย็น อันนี้ซอยแรกแล้วครับซอยแรกเอาป้าหนูก็หมดแล้ว ยำปลาดุกฟูนี่สงสัยเขามาเหมาไปแน่เลย
เหมาไปหมดแล้วจ้า
เหลือแค่ถาดถาดขายไหมครับ
ถาดไม่ขายค่ะ
ถาดไม่ขาย นี่ข้าวต้ม เหลือแค่นี้นะรีบมาเลยครับ
นี้วันนี้
วันนี้ขายดีใช่ไหมครับป้าหนู
ขายดีมาก ได้นั่งเนี่ย
<laughs> อ๋อเพิ่งได้นั่งนะ
เหนื่อยมาก
<laughs> นี่ร้านน้องเจมส์เราน้องเจมส์บอกว่าไม่อย่าเพิ่งให้ถ่ายเลยร้านนี้ต้องปิดท้ายรายการเห็นไหมครับเหลือแค่หม้อ
เหลือแค่หม้อแล้ว
อันนี้อร่อยมากนะครับร้านนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายวันวันหน้าครับ วันนี้เขาหมดแล้ว พาเดินเล่น ร้านน้ำพาเดินเล่นชมตลาดช่วงเย็นๆซอยหนึ่งโอ้ลุงนวลก็หมดแล้วครับ นี่ลุงกำลังนับเงินนะครับ
หมดแล้ววันนี้ได้ล้านกว่าบาท
โอ้โหได้ <laughs> ได้ล้านกว่าบาท แผงไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือ
ไม่อยากจะเหลาเลย
อ่า ไม่เหลือน้อย นี่ครับพอคิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ ลุงก็จะกลับบ้านลุงลุงอยู่กองเก้าคลองหกกองเก้าใช่ไหมลุง
ครับ
กว่าจะถึงกี่ชุกกี่นาทีลุง
ครับ
กี่นาทีถึง
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะครับถ้ารถไม่ติดใช่ไหมลุง
ใช่ใช่
โอ้ลุงมาคนเดียวขยันมากเลยนะครับ ลุงมีสวนของตัวเองนะครับทำเองมาอุดหนุนได้เลยนะครับ พาเดินเล่น
ก็ไม่ได้
เอ่อไม่ขยันก็ไม่ได้กิน ครับก็พาเดินเล่นนี่อันนี้ร้านเราเอง อ้าวใครมาเปิดใครมาเปิดไอ้นี่ไว้ ผมนี่แหละเปิดไว้ นี่ครับเหลือแต่ตู้นะครับ เหลือแต่ตู้ ลูกชิ้นไม่รู้ไปไหนหมดครับ ให้เขาไปหมดแล้ว อ๋อนี่ร้านขนมจีบแล้วครับ เดินเล่นๆครับเดินเล่นๆก็เหลือแต่หม้อเหมือนกันครับขายดีเหมือนกัน อันนี้เหลือสามกล่องครับ ขนมจีบ ชุดละสามสิบห้า ห้าสิบ วันนี้มีสามสิบห้าอันนี้กล่องหนึ่งสามสิบห้าบาทเหลือสามกล่องสุดท้ายครับ อ๋อนี่น้องฟูเรา <laughs> น้องฟูเราปลาหมึกย่างเรา เอาลูกค้าลูกค้ากำลังต่อคิวเลย ต่อคิวต่อคิว ซอยที่หนึ่งนะครับซอยที่หนึ่ง พาเดินเลาะเดินเลาะครับเดินเลาะเล่น อันนี้ปลาย่างเมี่ยงปลาเผา ยังมีนะครับ วันนี้เงียบเงียบไหมวันนี้ น้องบอกเงียบอยู่นะครับเงียบไม่มากนะ นี่ ป้าชอยบอกว่าเงียบเชียบเลย นี่ร้านร้านป้าชอยครับ ลูกค้ามาได้เยอะหน่อย เงียบมากนะครับชีวิตพ่อค้าแม่ค้าพาเดินเล่น อันนี้แผงผัก เจ เอ็ม ครับอันนี้ขายดีอยู่แล้วครับเกลี้ยงแผง แผงนี้ไม่เหลือแล้วครับผัก ผักแผงใหญ่สุดในตลาดครบวงจร เจ เอ็ม เรา อันนี้ซอยแรกนะครับซอยที่หนึ่ง พาเดินเล่นดูของเล่นๆช่วงเย็นๆครับ อันนี้ร้านปลาทูนะครับร้านปลาทู โอ้ยจะหมดแล้ว ขายดีใช่ไหมครับวันนี้ยาย โอ้ขายดีมากนี่จะหมดแล้วร้านปลาทูที่เราเคยมาถ่ายแล้วครับซอยแรกเรานี่แหละเคยถ่ายแล้ว
คนออเดินนะ
อ๋ออันนี้คนเดินเยอะ เนี่ยเหลือแค่นี้แหละครับ นอน สลับหัวกันอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยถูกมากเลยยี่สิบบาทสามตัวเลยยาย โอ้ถูกมากเลย ก็จะก็จะราคาไม่เท่ากันสักวันนะ อืมยายก็จะกลับบ้านแล้วกี่ทุ่มเราไม่รู้ น่าจะทุ่มจะครึ่งแล้ว นี่ก็จะหมดแล้ว ผู้จัดการก็มาซื้อ ผู้จัดการนิก นี่ หมดแล้วหมดแล้วเหลือสองกล่องสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดี นี่ ป้ามนป้ามน หมดแล้วท้ายตลาดแต่ขายขายดีกว่าเพื่อนนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอ่อใครมีใครมีเอ่อออเดอร์นะสั่งป้าเขาได้นะครับ นี่ เจ้าเก่าเจ้าประจำ วันนี้พามาเดินเล่นเดินเล่นซอยแรกเรานี่แหละครับนี่ฝั่งนี้ก็ร้านขนมจีน ขนมจีนก็จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับวันนี้คนเยอะขายดี นี่ครับเหลือแค่นี้ เก็บตกเก็บตก เก็บตกเก็บตกครับ ผักเผือกก็จะหมดกันแล้วครับ พอทุ่มหนึ่งก็จะเก็บร้านกันแล้ววันนี้ก็น่าจะขายดีกันครับ ขนมจีน แล้วก็ท้ายสุดซอยที่หนึ่งท้ายสุดก็คือ ร้าน ขายพวกถ้วยจาน ไม่แพงไม่แพงนะครับยี่สิบบาทเองนะครับ มียี่สิบบาท นี่ สามสิบสามสิบอันนี้จะ มีสามสิบยี่สิบครับเป็นถ้วยกระเบื้องนะครับ พ่อค้าไม่รู้หายไปไหนแล้ว นี่ครับ ท้ายตลาดเราเลยครับมาทุกวันนะครับ ไม่แพงนะครับยี่สิบบาทเอง ยี่สิบสามสิบครับแก้วก็มีครับบ้านไหนต้องการแก้วก็มาที่นี่เลยนะครับ นี่ ท้ายตลาดครับซอยที่หนึ่งครับ วันนี้พาเดินเล่นซอยที่หนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ